มือปราบสัมภเวสี ความสูญเสียที่เกิดขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ ทำให้คุณแมวมืดแปดด้านหาทางออกไม่ได้ แต่มีเรื่องหนึ่งที่ทำให้เธอฉุกคิดขึ้นมานั่นก็คือจอมปลวกที่ขึ้นภายในบ้านของคนที่เสียชีวิต
อ่า โอ้ย
ร้อนถึงหมอปลา
ไอ้นี่บ้านใครอ่ะ
มือปราบสัมภเวสีต้องยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือครับ
บ้านน้องสาวคนที่ว่ามันชักอะ
เออ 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 อ๋อ
เนี่ยบ้านพี่สาวที่ว่าผูกคอตายอะ
เอามีคนพกคอตายอีก
มีพี่สาวผูกตายอยู่ในห้องน้ำเนี่ย
ตรงไหน อ๋อ
บ้านหลังนี้ปกติมีคนอยู่
โอ้ย
เนี่ยปกติมีคนอยู่ทีนี้พี่สาวตายแล้วพี่เขยเขาก็ไม่อยู่ไง เนี่ย
ไม่ดีเลย โอ้ย เออ ฮะ
หมอปลาแสดงอาการอีกครั้งเมื่อเดินมาอยู่ต่อหน้าจอมปลวก ดูท่าแล้วจอมปลวกยักษ์นี้จะมีสิ่งที่มองไม่เห็นสิงอยู่มากเลยล่ะครับ
เดี๋ยวพี่แล้วทำไมถึงต้องมา เอาผ้าเอาผมว่าไหลมาพวกเลยอะ
ก็ให้บูชาว่าจะดีไง
เอา ใครบูชาพวกเราจะดีอะ
ไม่รู้เหมือนกันก็เขาบอกพอกันมา
เอา พวกมันคาบเงินคาบทองพี่เลยต้องมาบูชามันนะ พี่เอาพวกไว้แบบเนี้ยแล้วพี่กล้าบูชามันทุกวันนะมันกินบ้าพี่ไปหมดลังนะฮะ ทำไมพี่คิดไม่เลยอะ
ไม่คือแบบพวกน้องๆมันเชื่อไงพวกน้องๆมันเชื่ออย่างเงี้ย
เชื่อว่า
ไหว้แล้วจะดี
อ้าว มันไหวไหมเราจะดีไงพี่ผมไม่เข้าใจความรู้สึกเลยอ่ะ
<laughs> ไหว้แล้วจะอยู่เย็นเป็นสุขอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำกันไปแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย ก็เลยต้องไปเชิญหมอปลามานี่แหละ
พี่นะกับพวกเขาจะทำงานที่นี่เหรอ
ห้องน้ำเนี่ย
ฮะ
ห้องน้ำเนี่ย
พวกกี่ปีหรอ
เพิ่งจะได้ ยังไม่ครบ2 ปีเลย เพิ่งจะได้ปีกว่า
อายุเท่าไหร่อะ
42พี่สาวฉันเป็นคน
เขามีปัญหาเรื่องอะไรปะล่ะ
ไม่มี
เอ้า
ในครอบครัวไม่มีเพราะเขาอยู่2 คนพ่อเมียเขา
เหรอ
ก่อนที่พี่สาวจะผูกคอตายอ่ะพี่เคยเขาไปเขาปลูกมันไว้เขาก็เดินออกไปดูตอนสลัวสลัวหน่อยมืดๆเนี่ยสลัวเขาเดินออกไปดู เขาไปก้มดูแบบเหมือนจะดูว่าหัวมันมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยพอดีก้มไปจะเอะอะไรไม่รู้เขาก็ตกกระใจปากเปิกเบี้ยวหมดเลย
แล้วทุกวันนี้พี่เคยอยู่ไหน
เขาไปบวชแล้วหายดีแล้วเขาก็ไปขับรถไถอยู่ที่อื่นแล้วเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ไง
ผมยกสารมาตั้งไว้ตรงเนี้ยดีทีของพี่ปะล่ะ
ใช่ใช่หมดเลยเนี่ยหมดเลย
เพราะว่าใช่เพราะว่าถ้ามันสวดไกลเกินอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ยินก็ได้เดี๋ยวยกสารมาตั้งไว้ตรงเนี้ย
ยกซ่านมาตั้ง
อ่ะพี่ตามผมมาเดี๋ยวผม ยกช่วยยกมาละ
ได้
แล้วคือมาทำพิธีตรงนี้แหละ
เอามารวมกันตรงนี้
ใช่
เนี่ยตั้งกับพ่อ
เจม หันมา ไปก่อน
เนี่ยพี่เดี๋ยวพอทำพิธีเสร็จแล้ว เอาพวกเขาตอกแล้วไม้มาหลวยรอบไปนะ น้องไปคุบโป๊กตรงไหนอะ
จ๊ะ
น่าก็รู้เขาเลยเดี๋ยวมันคุบโป๊กตรงไหน
มันเป็นแตะก่อนที่ว่า
ไหน
แม่เจ็บแล้วแม่เข้าโรงพยาบาลใช่ป่ะ
ไหนตรงไหน
บ้านตรงเนี้ยตรงนี้น่ะ
ก็รู้เลยก็รู้โป๊กอยู่คุณเลย
มันกบไปแล้วที่พนานไปแล้วอะ
หมอปลาได้ทำการรื้อศาลไม้ทิ้งเพื่อนำไปประกอบพิธี
โอ้โหแม่ง
เอาแต่เอาใส่รถนี่ไป แรงๆเอาแรงๆมางัด
แม่งงำนี่แหละ เนี่ย
เอาสแลนมาปูดิเอาสแลนนุหยิบสแลนไม่ไอ้คนหยิบสแลนมา
วางอะ ทำไมล่ะ เนี่ย แกะเลยครับแกะใส่ถุงเลยแกะใส่นั่นเลย
หมอเขาถามหน่อยแต่ที่พื้นที่จริงๆอะของพ่ออะมันเป็นพื้นที่ทั้งหมดเนี้ยแต่แบ่งให้ลูกให้หลานคนละล็อกล็อกล็อกเนี่ย
เป็นโรยรอบๆเลย
โรยหมดเลยใช่ป่ะ
ที่ผมขออันนี้เอาขอข้าวสารอีกนะพอมีอีกไหม
ข้าวสาร
เอาไหมเต็มกระมังที่อันนี้
เอาไปในนี้ใช่ไหมคะ
ไป พี่เบาๆเบาๆครับ
ด้วยขนาดของจอมปลวกที่ใหญ่มากหมอปลา
พี่มันแรง เกิน พี่จะไปพักตรงนั้นอ่ะตรงนั้นไม่ได้ละ
จึงใช้น้ำรดไปที่จอมปลวก
พักตัวตรงกำลัง
เพื่อให้ดินอ่อนตัว
มันแรงเกิน
ช่วยให้ขุดทิ้งได้ง่ายขึ้นครับ
อย่าให้ตึงมากครับ ย่อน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 ให้ย่อนลง
ก่อนเริ่มทำพิธีหมอปลาได้ให้คุณแมวจุดธูปเทียนไหว้กลางแจ้งก่อน หลังจากนั้นหมอปลาก็เริ่มทำพิธีแล้วครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมันโตสัมมันตาจักขะเวสุอัตตะคันคมพระบันตอมพระโกณทัญญาสุวรรณเสพระสุเมรุราชพระธาตุจุฬามณีพระศรีมหาโพธิ์สิริสุโตธนะพลังสิริภาไมเศรษฐิการยตถาคตสิทธิลาโพธินันทตังสิทธิเตจอมชโยนิจังสิทธิกัมมังเปิดสิทธิแม่สัพพสิทธิวันตุเตสิทธิเตโจชโยนิจังสิทธิกัมมังเปิดสิทธิแม่สัพพสิทธิวันตุเต แบบนี้ คืออะไรพี่เนี่ย
อันเนี้ย
คืออะไร
ก็เขามาไหว้นี่ไง กระดาษไหว้ศาสตร์จีนอะไรเงี้ยตรุษจีนศาสตร์จีนอย่างเงี้ย
เอาพี่เอาไก่มาให้ปวกกิน
ไม่ยังไม่ได้เอาผลไม้ไปอย่างเดียว
พี่ปวกมันจะกินไม้นะฮะมันไม่ได้กินผลไม้นะครับ ถ้าพี่เอาไม้มาวางไว้ปวกมันอาจจะกินฮะ
แสดงว่าไม่ถูก ให้กินไม่ถูก
พี่ถ้าพี่จะบูชาปวกนะพี่จะไปซื้อไม้ให้มันบูชาให้มันกินไม้พี่จะไม่นะก็คือการใครคิดจะบูชาปวกอะก็ปวกมันไปกินไก่กินเป็ดแล้วฮะ เขาจะไหมฮะ พี่เอาจากตรงนู้นอะ
เละเลยกู
พี่ขอโทษครับ
ฟังเลยพี่
อันนี้ใครจะเอา
พระก็ ในการ
การทำพิธีในครั้งนี้ดูจะอันตรายไปสักนิดหนึ่งเพราะศาลได้ทำจากไม้หมอปลาจึงนำน้ำมันเบนซินมาราดและจุดไฟเผาครับ
เอาปะ ให้ป้าติ๋มเอาไป ป้าติ๋ม
ตรงนี้พี่อยู่มั้งไง
นี่ไงฟังเข้าไปไงด่าเละด่าเละด่าเละ
ไวมากเลย เตสมาตัสสังกายิทัสสัตตาสามปริพุทธปริเคเตระปริเคเตสมาตนะธรรมชาระปริเคเตระสังคเตนะสกชาระปริเคเตนะคันตนะตัว
อยู่ นี่คือเขาก็มาคู่ครึ่งกันเลย
สมาตัสสังกายิทัสสัตตาสามปริพุทธปริเคเตระคันเตนะธรรมชาระปริเคเตระคันเตนะพันธกะพุทธเคเตระคันเตนะเอเมนะสุตังสุตังพุทธปิติเอ
มันจะมาได้ไง ยังออกไม่ได้
พี่จะเข้าบ้านไปแล้ววะเจ๊เอาของเนี่ยไปลอยรอบตั้งแต่บ้านหลังนู้นอ่ะไอ้ตรงที่ว่าผมยกสารออกอ่ะ
โรยรอบเลย
แล้วก็ไอ้ซานไม้ด้วยเจ๊ลอยรอบแล้วก็โรยมาถึงเนี้ยเก็บไปมาโรยตรงพวกด้วย พอโรยเสร็จแล้วให้ไข่น้ำมนต์กับผมตามช่วยกันละเจ๊โรยหมดนะต้องมาโรยตรงนี้ด้วยเดี๋ยวผมขุดไว้ก่อน
เมื่อหมอปลา สวดเสร็จ เขาได้ให้คุณแมว
ก็คือตรงซานนั่นแหละ
นำข้าวสาร
ไปสิ
โรยเสร็จเอาหมดกับผม
ที่ผ่านการทำพิธีแล้วไปโปรย
ซานไม้ก็โรยด้วยให้ใครช่วย
ช่วยยกหน่อยดิ
รอบๆบ้าน ส่วนหมอปลาก็ทำการขุดจอมปลวกทิ้งครับ
หักแน่วะ หักเลยพี่ โอ้ย พี่มันไม่ออกว่ะ พี่ปิดน้ำก็เลยมันแฉะ โอ้โหพี่ ผมว่าจอบไม่ได้เรื่องอะพี่
เรื่องว่าเดี๋ยวบ้านต้องเข้า
ตายไปแล้วพญานาค
จอมปลวกนี้เกิดขึ้นมานานแล้วทำให้มันแข็งมาก จึงต้องให้ชาวบ้านนำรถไถมาขุดเพื่อทำลายทิ้ง
ช่วยกันแก้วช่วยกันเอาไป หนูไปสิลูกไหนวะ ช่วยกัน
เขามาขอช่วยแล้วว่าที่บ้านของเขาเนี่ยพออยู่ไปเนี่ยมันมีแต่คนเจ็บคนตาย จำนวนมากอะบางคนก็ไม่น่าตายก็คือต้องตายบางคนแม้กระทั่งมีการผูกคอตายอีก แล้วเขาถึงให้ผมเนี่ยมาช่วยเหลือเขา แล้วเขาเล่าเหตุการณ์เบื้องต้นว่าที่บ้านเขาเนี่ยมีการตั้งศาล พวกแล้วก็มีการตั้งศาลให้พวกสัมภเวสีเข้ามาอยู่ เลยผมต้องมาช่วยเหลือเขาเนี่ยครับ คือบ้านหลังเนี้ยมันมีวิญญาณนะอยู่จำนวนจริงมากแต่ว่าทีเนี้ยพอเจ้าของบ้านเนี่ยมีการประกอบพิธีกรรมต่างๆเนี่ยคือในความเชื่อของเขาเนี่ยว่าเมื่อมีปลวกขึ้นเนี่ยก็ให้บูชาเนี่ยการบูชาสิ่งพวกเนี้ยมันเป็นการยินยอมให้พวกดวงวิญญาณสัมภเวสีเนี่ยมาอยู่เพิ่มจำนวนมากเลยครับมันถึงทำให้ครอบครัวเนี่ยมีเหตุการณ์ที่แปลกๆขึ้นไปตลอดไงครับมันเกี่ยวข้องกับว่า มันมีพวกวิญญาณพวกนี้อยู่มากเมื่อวิญญาณพวกนี้มันอยู่มากเนี่ยวิญญาณเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะหายขนนะ มาอยู่กับเขาได้เขาถึงมาเล่นงานคนในครอบครัวเนี่ยครับคนที่บูชาพวกเนี้ยคือคนแล้วเนี่ยไปเชื่อคนไงเขาเรียกว่าคนเชื่อคนง่ายเขาให้บูชาต้นไม้กับบูชาให้บูชาพวกกับบูชาทั้งที่ว่าตัวของคนบูชาเนี่ย ถ้าคิดอย่างมีเหตุและผลเนี่ย เราจะไปบูชาพวกมันทำไมอ่ะเพราะว่าปลวกเนี่ย มันมาอยู่กับเราวะมันก็มากินบานเรา พอปริมาณปวกใหญ่ขึ้นมากถ้ามีเด็กเล็กๆไปเล่นถ้าปวกมันมาล้มทับล่ะคนในครอบครัวก็ตายอีกทั้งที่การบูชาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ว่าพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยสอนว่าปวกขึ้นในบ้านเราต้องบูชาปวกนะมันไม่ใช่แต่คนที่เขาไม่นำมาบูชาเนี่ยคือคนเนี่ยเขาห้ากินกับปวกฮะเขาเรียกว่าคนหน้าปวกเนี่ยพอเห็นปวกขึ้นบ้านก็บูชาให้ตั้งลงตั้งศาลให้เอาของสมัยให้ปวกกินคือคนเนี่ยเขาห้ากินกับปลวกเลยก็จึงให้พวกเราเนี่ยไปบูชาปลวกแต่คนบูชาปลวกมันเกิดผลดีไหม มีแต่ผลร้ายมันก็บ้านเป็นรังนะคือคนบูชาปลวก แล้วพอปลวกมันปริมาณมากอะไอ้สิ่งชั่วร้ายเขาเรียกว่าสัมภเวสีเนี่ยที่มีจิตจุเตียมันก็จะอาศัยสิ่งเนี้ยมาอยู่ในจอมปลวกครับผมอยากจะฝากว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเขาไม่ มาอยู่ในจอมปลวกแล้วฮะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเขาอยู่ข้างบนเขาไม่ได้อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเนี่ยเขาเรียกว่าสัมภเวสีไอ้คนที่หากินบอกว่าปลวกตรงเนี้ยมีปูส้มเฝ้าสับ มีปูจอมทองต่างๆเนี่ยมาเป็นการหลอกลวงทั้งนั้นแหละครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงไม่ มาอยู่ในปลวกแล้วมาหากินกับไม้หรอกครับขอฝากไว้นี่นะครับ
ก็ดีขึ้นนะแบบมันก็โล่งอะโล่งโล่งหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะ คือว่าได้ปลดปล่อยอะไรทุกอย่างเลยนะมันคือว่ามันอึมครึมมันมืดมนมาตลอดอย่างเงี้ยคือได้มาทำตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยอะ
ถึงแม้ว่าเรื่องราวอันเลวร้ายจะเกิดขึ้นสร้างความเดือดร้อนให้แก่คนในบ้าน แต่ถ้าเราลองมองกลับกันสิ่งที่เห็นได้ชัดคือการร่วมแรงร่วมใจของคนรอบข้างที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในยามคับขัน หรือยามเป็นทุกข์ สิ่งนี้เองจะเป็นตัวช่วยให้เรามีกำลังใจและพร้อมที่จะสู้ต่อไปในยามที่ไร้หนทางได้ครับ สำหรับคุณผู้ชมที่พบกับเรื่องราวลึกลับหรือเชื่อว่าถูกคุกคามจากฝีมือของภูตผีสิ่งเหนือธรรมชาติรายการมือปราบสัมภเวสีอาจจะเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยคุณได้สามารถติดต่อรายการได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยครับ พิเศษสำหรับแฟนรายการมือปราบสัมภเวสีร่วมกิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากรายการกติกาเพียงเขียนจดหมายระบุข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการมาตามที่อยู่ต่อไปนี้หรือโพสต์ข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการพร้อมระบุชื่อตอนมาทาง Facebook รายการมือปราบสัมภเวสีเราจะคัดเลือกผู้โชคดีสัปดาห์ละ3รางวัล สร้างบ้านบนทางผี คนอยู่หลอน
ใช่เปล่าพี่ป๊อกเปล่า
หรือความตายคือทางออก
มึงเอาชีวิตกู